สบายดีทุกคนเบิงเ่งในพี่น้องมังนอิสระพามาเบื้องบนิ่นเลี้ยงปลาเลี้ยงปลาน้อยพี่น้องเลี้ยงลูกปลาฮะนะ่ะปลางามอะลีพี่น้องเลยเบื้องเบื้องเบิงบ่งเบื้งสระเลาะเราพาเบิ่งก่อนนี่เลี้ยงลูกปลาได้พี่นอ้องฮ่ะยามนี้ยามปล่อยปูปล่อยปลาเนาะนี่เนาะนี่จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เด่ผู้สาวผู้สาว,สาวเลี้ยงลูกปลาขอถ่ายนี่เด้กผู้สาวขอถ่ายบ่งแนถ่ายหูบ่งแนป้ายังอันนี้ปลานิลน,นี่ลูกปลานินบนเพ่นเพาะลูกปลาพี่น้องผู้สาวผู้ดได้เป็นคนเพาะเพาะลูกปลาบนบนขายเพนเลยอ เป็นแผน่นเป็นแผ่นอยูน่นะพี่น้องเอ้ยปาสะออนมาเบอะมาซื้อบถอึงบอนถึงท,ทีพุ่นเลยเนะี่ยอันนี้ปลาอย่างไอ,อปลาขมันอ,อ,อ,อันนี้ลูกปลาขมัน,นอันะนแซนหนึ่งบ่อะ เออโอยตัวแส,สนหนึ่งอยตัวแสนหนึ่งเ่นขายลูกปลาขมันพี่น้องเออเนี่ะปลาในน้อยไปปล่อยอยำเดินหาเดินหกนี่กระแมนแ้ทุกคนเบึ่ในหู ลูกปลาเด้อบอนเพาะลูกปลาเออจักป้ายังอันนี้นะพี่ตาอยากไปซื้อไปปล่อยเลี้ยงอยู่น้องเท่าไรอันนี้จักชิเมนป้ายังอันนี้ปลาปากโบปลายังลูกปลาปากโบยักเฮ้อพุดหนักพี่น้องเต้นดอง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 โอ้ี่นโอ้ปลาทตกพี่น้องเลยโอ้เป็นลอยเป็น พันเป็นตื่อโต้ลอยเป็นแพรเป็นแพอยู่เบ่งแน่โฟน่ะเพิ่งถึงน้ำเพิ่นก็ะเต้นดองดองดอง<ม>อันนี้อันนี้ปลายังอันปลากินหย้าบอกอันนี้คือ<ม>ปลากินหยา้นนา ถูกนับบหูเลยพี่น้องคนน่ะลอยแซวโตแสนหนึ่งคันมีน้องไปตาสื่อไปปล่อยเทารกพี่น้องเอ้ยนี่น่ะเป็นเป็นเรียงแต่ละแต่ละเบะแะะแะาแต่ละพาะแต่ละชนิดปลาแต่ละชนิด เป็นจะคล้องุนโอ้ลูกค้ามาสือหลายแต่ได้พ้องไปมาสือถึงบ่อนถึงทีเลย ขันมีน้องจะไปตาสื่อไปปล่อยอยู่นตาสะออน <g ül s> มีน้องเลยเนาะสื่อไปปล่อยตาสะออนอันนั้นไม่ปลาอย่างเนาะปลากินหยาบอ่เอ๊ลูกปลากินหยาตะเกียรทองดีเดินตัวเราเกิดจากของเนาะลูกปลากินหยาบะะยาอ่แม่เออ ไี้คือตักเป็นจอกน,น้อยๆหายหวดปลากินหยาลูกปลากินหยาลูกปลากินหยาพี่น้องอันน,น,นี้เออเส้นดอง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 ทุ่งละแสนทุ่งละหาสิบได้จึงหูนอกว่ดไทยจักโตเนาะกะได้กะได้อืม ได้จิงหูได้ลอยได้เศ้าได้ช้ำชิบโหูเลยโอ้หเิซื้อมาซื้อเป็นบ่อมาเลยพี่น้องเอ,อ้ยบ่อนเลี้ยงปลาบ่อนเพาะปลาบ่อนเพาะลูกปลาอันนี้จะเป็นลูกปลากินหยาถ้าสละได้น้องก่อนพี่น้องเอ,อ้ยสละสิมาซื้ออันนี้เป็นผงเข้าหายนําไว้เผื่อฮะอันไหนอันนี้จักปลาอย่างนี้เดี ออกซิมาบ่หอดเพิ่นกระตายแล้วเขากระตักอออันนี้จ,กนนจกักปาลาอย่างจักลูกปลาอย่างลูกปลาหัวใหญ่บ่ปลากินแหลบบ่ยักอ่าซีเมนต์หัวใหญ่ปลากินแหลบมึงในลูกค้าเพิ่นมาซื้อซื้อถึงบอนถึงทีมีอยู่น้องค่ะบ่มีคนเผาขันปล่อยก็ไดผูกท้งผูกก็มีแต่น้องพี่น้องอ เดี๋ยวไปบึงบอนเพิ่นขายก่อนพี่น้องนับได้จึงนับขู่นะต้นนี้น้อยได้จึงนับขู่อันนี้ทงเทรแม่อเออไม่ได้ไม่ได้เราตืมนะทงละเศษนะนีท่ทงละเศษ มาทะเลจาได้กินปลาตัวนู้นรองนอันนี้นะปลาีน่ากับป้า้าทะเด้กอปยันลุงยันลุงกันเออยันลุงกันลิ๊กจับโไปเรมั่เราลงเราเลยนะดกัน่ค่อยเรากินนี่กนเอ้ากินยากับป้าปากินยากับป้าปบอบลลาบลาม่กันเลเอ้่อเจ้าหน มาสื่อถึงบอนถึงทีเปินแทมให้อีกอือหลายคนพาไปเลาะเปินตักให้อยู่พี่น้องนะเดมนี่ ลิกลงมานิปาดจ้าแีกล็แลบนิเก็แล<ร>บมเน้าเกล็ดแลบปลาเก็ดแลบลูกปลาเก็แลบมาซื้อทั้งบนทัง้งขีบนแถมให้อีกายอ,อ,อไปเบิงเ่งสุดก่อนพี่นอ้อย นะียัง <texting> น้อยนิดนึงขนาดพี่น้องแต่ละสายพันธเดี๋ยพี่น้องเอ้ยนี่ฮะปลาในคัมตัวนี้ปลาในคัมหูโเนาะสีผุดจีต่างอันนี้ลูกปลาในลูกปลาในพันน่ะเป็นลูกปลากิเละเออเออไปถือไนถือออกซิเพนไปกระเต้นอยู่ดองแดงแดงอันนี้ลูกปลาใน ฮะอือคือแล้วก็เต้นลงแดงลงแดงลงแดงอยู่น่ะเป็ตตาแพงแต่ต่สะออนเป็ตาอย่าไปปล่อยฮะเออแหน่ฝุ่เนเพาะแต่ละสายพันธุ์ไว้พี่น้องอือตาสะออนแต่แทบฮันออกซีบ่บ่ถึงมันมันก็ตายได้พี่น้องเอ้อหันเลย กันออกซเ่ามาบ่ถึงบ่ถึงมันมันก็ตายนี่เพิ่นขายเพิ่นขายอันสูงสุดเลมันทงละแสนต่ำสุดแมนหาสิบแลอเต้นเอิคนอยากได้นี่สาขาอยู่เซโนโยูบานสลาซื้อไปปล่อยอยู่ไหนอยู่นาพี่น้องเอ้ยเก็บยางกับทิมไปเด้ออยน,นะเด้อไปไปอันนี้กรแมน,นดีดี เหรอเป็นเห็ดเป็นอ่างเป็นอ่างไววไปซื้อรได้พี่น้องเอ้ยอันนี้สิเป็นปลาอย่างนี้ปลาหัวใหญ่ไปจักคือปลาเกล็ดแล็บนึงกะนน่ะพี่น้องนั่สิเป็นปลาเกล็ดแล็บไปทุกคนห้ากับชิเมื่อหละแวมาซื้อปลาเนาะตลาดไทยเบิง่งนี่วิธีเพาะปลาของเผนเป็นของเป็นห้องไยมันไปกลับกลับเมื่อแล้ว เป็นสาขาอยู่เซโนพี่น้องเอ้ยใครอยากได้ก็มาซื้อได้เด้อร์เขาตั้พิเศษพิเศษนะพิเศษซูเปอร์โหลดนี่นะได้หลายปล่อยใหญ่เหมือนหันกรบปได้ปะไปทุกคนท้ากับกับเลยเนาะขอจบเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ยมาบึงบ่อปลาบึงบึงบ่นเพาะปลาของเพิ่นอยู่เซโนเนาะเพียงเท่านี้บายบายทุกคนพอกันคลิปหน้า